สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ วันนี้ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ กับรายการแจ็คเก็ตเด็กรวมนะคะคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงาน WA หรือล็อตวาซาบินะคะเป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคาค่ะคุณลูกค้าจ๋าราคา หกพันห้าร้อย บาทนะคะน้ำหนักร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะประมาณการ สิบแปด บาทค่ะ คุณลูกค้าจ๋ากับรายการนี้ช่วงเช้าค่ะวันจันทร์ที่สดใสค่ะวันรวยวันรวยผู้ใดสิถูกหวยยกมือขึ้นคุณพี่ ร้อยกิโล เกือบสูงเท่ากับคนรีวิวเลยในราคา หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะเป็นรวมแจ็คเก็ตเด็กค่ะลูกค้าจ๋าถามหาเนื้อผ้าอะไรมีมาหมดค่ะมีตั้งแต่ผ้าลมลายจุดน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มาค่ะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นเนื้ออาแจ็คเก็ตวาซิตี้เด็กค่ะหรือจะเป็นเนื้อยีนค่ะคุณลูกค้าจ๋ามาหมดฟุ้งฟิ้งแบบนี้ก็มาต้นทุนขออนุญาตประมาณการจบไร้จบคลิปคุณพี่จ๋าเดี๋ยวนับให้อีกรอบต้นทุนต่อชิ้นประมาณการสิบแปดบาทเท่านั้นคุณพี่ขาฟังไม่ผิดนะสิบแปดบาทเท่านั้นค่ะสวยๆยั่วๆน่ารักมาเลยตัวนี้เป็นหมีหรือเปล่าเอ่ยคุณพี่ขาตัวนี้มีหมวกแล้วมีหูมาด้วยน่ารักค่ะกลักแบบนี้ก็มีมาค่ะเป็นแขนยาวเป็นกั๊กค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ค่ะไม่น่าเชื่อสิบแปดบาทต้นทุนประมาณการสิบแปดบาทค่ะหมวกน่ารักมากตัวนี้สามารถถอดหมวกได้ด้วยฟังไม่ผิดค่ะร้อยกิโลในราคา หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นซื้อเยอะค่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้บริษัท BUC ของเราถือว่าใจดีมีเซ็ตกันหนาวด้วยซื้อสิบกระสอบค่ะลดทุกกระสอบไปเลยสามารถค้าเขาได้ค่ะของเด็กก็ได้ของผู้ใหญ่ก็ได้ของผู้หญิงก็ดีสามารถค้าได้เลยค่ะสิบกระสอบลดทุกกระสอบกันไปเลยทีเดียวค่ะเรื่องไซส์คุณพี่ขาเดี๋ยวขออนุญาตดูไซส์ให้ด้วยอันนี้น่าจะเป็นขนเป็ดค่ะขนเป็ดแบบนี้ก็มาค่ะไซส์เราขอสตาร์ทตั้งแต่ไซส์ เด็กเล็กๆเด็กเล็กๆจิ๋วๆค่ะคุณพี่จ๋าเด็กเล็กๆจิ๋วๆนะคะสวยมากดูค่ะใหม่มากใหม่มาเลยอ่าจนถึงนะไซส์ประมาณเด็กโตนะคะคุณพี่ขาได้หมดเลยสวยเลยเข้มมากสวยเลยคุณภาพก็เกรด A นะเป็นงานน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวค่ะตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าล็อตวาซาบิของเราจ้าลูกหมีค่ะสวยเลยมีฟุ้งฟิงนะคะขนนุ่มๆถอดหมวกได้ด้วยค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะสิบแปดบาทต้นทุนต่อชิ้นเป็นเพียงประมาณการสิบแปดบาทค่ะคุณพี่ขาสิบแปดบาทเป็นกั๊กค่ะเป็นกั๊กค่ะไซส์ประมาณเก้าสิบค่ะตัวนี้น่ารักมากใส่เที่ยวได้ขึ้นเหนือได้อีสานได้อากาศช่วงเย็นๆช่วงนี้ค่ะลูกค้าจ๋าคุณพี่ค่ะต้องเอาไปซักรีดรอนะไม่ใช่ช่วงหนาวๆเพิ่งจะมาเริ่มสตาร์ทขายตัวนี้ไซส์ประมาณไซส์แปดสิบค่ะคุณพี่ค่ะอันนี้ถอดหมวกได้นะสวยเลยใหม่สีไม่ fade นะดูค่ะความใหม่ของเขานะไซส์จะเล็กๆนิดนึงจิ๋วๆนิดนึงนะคะตัวนี้สามารถเป็นซิปก็ได้เป็นกระดุมติดแบบนี้ก็ได้อะตากล้องขามาดูสีให้นิดนึง โทนสีนิดนึงค่ะตากล้องขาสวยเลยอ่าแผ่นมาเลยจ้า สวยมาเลยเอาสีไหนดีคุณพี่ขาได้ทุกสีได้ทุกแบบได้ทุกทรงได้ทุกสไตล์นะคุณพี่ขาดูค่ะแม่สีทั้งนั้นเลยอ่ะใหม่มากคุณภาพก็เกรด A ร้อยกิโลนะคะต้นทุนต่อชิ้นก็ถือว่าคุ้มมากสิบแปดบาทเท่านั้นสิบแปดบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าเก็บไว้ได้เก็บค่ะสต็อกไว้ได้สต็อกค่ะคุณพี่ขาแนะนำนะอีกหนึ่งรายการนะคะกับรายการแจ็คเก็ตรวมเด็กของเรานะคะตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นร้อยกิโลอ่ะตัวนี้เป็นแก๊ปค่ะเป็นเนื้อยีนค่ะคุณพี่ขาเป็นเนื้อยีนนะคะเป็นแก๊ปนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้นะร้อยกิโลตัวนี้นะเราจะรีวิวให้คุณลูกค้าเห็นเยอะๆเลยของผู้ใหญ่มีไหมมีค่ะคุณพี่ขาของผู้ใหญ่มีไหมผู้มีค่ะของผู้ชายมีไหมมีค่ะของผู้หญิงมีไหมมีค่ะคุณพี่ขาอ่ากันหนาวของเราเยอะนะจะเป็นคริสต์มาสอ่าอ่าสเวตเตอร์คริสต์มาสก็มีนะคะหรือว่าจะเป็นกันหนาวสเวตเตอร์สวมหัวคุณผู้ชายก็มีเช็คราคาได้หรือจะเป็น hood นะคุณพี่ขาเป็น hood คุณผู้ชายก็มีนะคะฟุงฟิง ตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นฟุ้งฟิงเป็น fur fur นะคะแบบนี้ก็มานะคะไซส์จะเป็นเด็กโตนิดนึงนะคะสองตัวนี้คุณพี่ขาดูค่ะไซส์ประมาณไซส์ L เรื่องโทนสีค้าค่ะสีเข้มสีเข้มสีแดงสีส้มสีดำมาหมดค่ะอ่ะหวานหวานบ้างค่ะหวานหวานไซส์ตัวนี้ไซส์ประมาณไซส์แปดสิบค่ะลูกค้าจ๋าเท่าที่ลือคือใหม่นะสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยค่ะไม่ต้องลุ้นเลยเด้อคุณพี่ขาได้ตามรีวิวนี้ทุกตัวตัวนี้จะเป็นเหมือนแจ็คเก็ตบางค่ะลูกค้าจ๋าใส่คลุมกันแดดกันลมกันหนาวใส่กลางแจ้งขายที่ไทยก็ได้ตัวนี้เป็นแก๊ปค่ะคุณพี่ขาแก๊ปแล้วก็ไซส์ L นะคะหมวกค่ะสามารถถอดได้เด็กผู้ชายได้เลยนะต้นทุนสิบแปดบาทแก๊ปสวยๆเลิศจ้าเลิศค่ะผู้ชายใส่ได้เด็กผู้ชายใส่ได้เด็กผู้หญิงใส่ได้ค่ะลูกค้าจ๋าสามารถสวมใส่ด้วยกันได้หมดเลยอันนี้ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสิบค่ะลูกค้าจ๋าค้ามาหมดเลยมีตั้งแต่บุบนวม ขนเป็ดนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นไนกี้ค่ะไนกี้ค่ะคุณพี่ขาเด็กผู้ชายใส่แล้วเท่มากสวยเลยนะคุณภาพก็เกรด A อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดค่ะคุณพี่จ๋าอาจเจอบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคตัวนี้เป็นของโอนาวีค่ะคุณพี่ขาไซส์ประมาณอุ้ยตัวนี้ไม่ได้บอกไซส์คุณพี่ค่ะไซส์อันนี้ขอผ่านไซส์ประมาณแปดสิบอ่ะสวยเลยค่ะอันนี้ค่ะเป็นคล้ายๆกับอ่าขนฟุงฟิงนุ่มๆนะคะสไตล์แบบนี้ก็มาสุดคุ้มค่ะคุณพี่ขา F ได้ F เลยซักรีดรอทำความสะอาดรอบ้านแม่ๆอย่าพลาดค่ะกับแจ็คเก็ตรวมเด็กค่ะลูกค้าจ๋ากับอีกหนึ่งรายการนะคะขายที่เราอยากบอกต่อนะสต็อกนะคุณพี่ขาเราสั่งไปเยอะมากแต่ตอนนี้สต็อกสำหรับแจ็คเก็ตรายการนี้เหลือไม่เยอะคุณพี่สามกระสอบสุดท้ายแล้วนะคะ F ได้ F เลยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามารัวๆได้เลยตอนนี้ลูกค้ากี่ท่านคะ
สามท่านครับ
อ่าสวัสดีคุณพี่สามท่านค่ะคุณพี่ขาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะคุณพี่ขาไปไปต่อที่แบรนด์ของเราจ้ะตัวนี้เป็นของ Adidas นะคะบางตัวเป็นผ้าร่มนะคุณลูกค้าจะมีซับในข้างในด้วยอันนี้เป็นตาข่ายบางๆค่ะสามารถใส่ได้เลยนะคะอากาศร้อนๆใส่คลุมกันแดดกันลมกันหนาวก็ได้นะคะอะขอฟุ้งฟิงบ้างอันนี้ต่างประเทศได้เลยจ้า ลูกค้าจ๋าต่างประเทศได้เลยต้นทุนสิบแปดบาทคือสวยเลยอ่ะคือจึ้งเลยอ่ะน่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักมากแล้วมีซิปตรงด้านหน้าให้ด้วยดูค่ะด้านในของเขาอุ่นแน่นอนเอาไปต่อยอดได้เลยแล้วเป็นรวมลูกค้าจ๋ารอบหน้านะแจ็คเก็ตขายดีนะคะเอามาแจ็คเก็ตล้วนค่ะคุณลูกค้าจ๋ารอบหน้าขายดีมาเอาเนื้อยีนล้วนได้นะคะบริษัท BUC ของเราแยกกลุ่มประเภทผ้าให้ด้วยอ่ะตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Uniqlo ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์นะฐานผลิตทั่วโลกนะอาจจะมีเป็นโซนงานเมกาติดมาบ้างนะคะไม่ได้การันตีเลยสำหรับเรื่องเรื่องแบรนด์อันนี้เป็นคล้ายๆออกทรงวาซิตี้ค่ะแต่ว่าเป็นผ้าบางค่ะสไตล์แบบนี้ก็มาไปต่อที่เนื้อยีนค่ะตัวนี้สวยมากแล้วเป็นแบรนด์ของ Gap ค่ะคุณพี่จ๋าอ่ะทรงแบบนี้ก็ได้ไปต่อที่คล้ายๆกับวาซิตี้แต่เป็นซิปนะคุณพี่ขาเป็นซิปแบบนี้ก็ได้เรื่องไซส์เราขอสตาร์ทตั้งแต่หกสิบ หกสิบเนาะเท่าที่แขวนใช่ไหมคะ หกสิบแปดสิบร้อยร้อยยี่อ่ะไปขนเป็ดบ้างตัวนี้เป็นของ Uniqlo ค่ะเนื้อผ้าเบาบาง ใส่ง่ายใส่แล้วอุ่นตัวนี้เป็นขนเป็ดค่ะคุณพี่ขาเป็นแบรนด์ของ Uniqlo ด้วยนะคะไปต่อจะเอา Uniqlo อีกแล้วเมื่อสักนี้อ่าเมื่อสักครู่นี้เป็นคอปกนะแต่ตัวนี้เป็นมี hood ค่ะอ่าตัวนี้ก็ Uniqlo ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นขนเป็ดเหมือนกันข้อดีของขนเป็ดค่ะคุณพี่ขาใส่ง่ายแห้งเร็วนะคะแล้วก็ได้แบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์บ้านเรารู้จักไปต่ออีกสักหนึ่งตัวคุณพี่จ๋าตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Uniqlo ด้วยนะคะเป็นขนเป็ดเหมือนกันมีหมวกนะคะลูกค้าจ๋ามีหมวกได้บางตัวถอดหมวกได้นะ ไม่ชอบหมวกก็ตัดทิ้งได้เลยค่ะคุณพี่ขาแล้วแต่คุณพี่สะดวกแต่ว่าโทนหวานๆแบบนี้ก็ได้บางตัวมีหมวกสามารถเก็บได้นะเอาหมวกเก็บไว้ก่อนก็ได้ไม่อยากใส่หมวกก็ เก็บไว้ก็ได้นะแล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกอาขอดอกๆบ้าง ลายดอกๆบางค่ะคุณพี่ขาสวยๆทรงสไตล์แบบนี้ก็มีสุดคุ้มค่ะกระสอบคือใหญ่จริงใหญ่จังคุณพี่ขาในราคา หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะสนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะคุณพี่ขาได้ตามรีวิวนี่เลยสายลุ้นค่ะเอากระสอบใหม่ไปเปิดเองไปลุ้นเองก็ได้ค่ะแจ็คเก็ตเด็กนะคะคุณพี่ขาคละไซส์นะไซส์เล็กๆตัวใหญ่ๆนะคะมีแต่ไซส์จิ๋วๆขึ้นไปนะคะคุณพี่ขาคละไซส์เลยแล้วก็ร้อยกิโลสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคุณพี่ขาดูค่ะบางตัวเราแบบหยิบไม่ทันหรือใส่ไม้แขวนไม่ทันดูค่ะสวยเลยนะบางตัวคุณพี่ขาบางตัวบางยี่ห้อนะคะเราอาจจะไม่ได้ให้คุณลูกค้าดูทั้งหมดดูสวยมากฟุ้งฟิ้งมาด้วยลายจุดลายจุดลายดงลายดอกมาหมดค่ะลูกค้าจะเอาไปต่ออีกสักหนึ่งแบรนด์จะเป็นแบรนด์ของ Uniqlo ค่ะตัวนี้เป็นเป็ดมาอีกแล้วค่ะคุณพี่ขาตัวนี้ถอดหมวกได้ ตัวนี้ถอดหมวกได้เลยค่ะเนี่ยค่ะเป็นกระดุมถอดหมวกแบบนี้ได้ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Uniqlo นะคะเด็กผู้หญิงสวมใส่ได้เลยสุดคุ้มค่ะคุณพี่ขาอย่ารอช้าค่ะ F ได้ F เลยค่ะสิบกระสอบเราลดทุกกระสอบอยากให้คุณลูกค้าเอาไป สิบลูกเอาของผู้ชายด้วยสักสามลูกของผู้หญิงด้วยสี่ลูกเอาของเด็กสามลูกสิบกระสอบลดทุกลูกนะคุณพี่ขาหรือว่าชอบกระสอบนี้ก็ได้ตามรีวิวนี้เลยเอาไปจับเซตขายก็ได้ค่ะของเด็กของเรากันหนาวไม่ใช่มีเพียงเท่านี้นะคุณพี่ขากันหนาวเรามีหลากหลายนะคะสามารถพูดคุยสอบถามได้หรือเบอร์ที่หน้า Facebook ณตอนนี้คุณพี่ขาชอบเบอร์ไหนกดเบอร์นั้นได้เลยอุ้ยตัวนี้มีขาดนะคุณพี่ขาเปอร์เซ็นต์เสียหายเหมือนที่แจ้ง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลองเอาไปซ่อมดูเอาสติกเกอร์นะคะแปะแปะได้ซ่อมได้นะคะคุณพี่ขางานแบบเป็นสไตล์แบบนี้ก็มีขาวเรียบๆเหมือนวาซิตี้หนานะคะสำหรับตัวนี้นะคะเอาเป็นคอแบบนี้เป็นตัวนี้เป็นวาซิตี้บางบ้างอุ้ยเท่มากคุณพี่ดูค่ะ เป็นวาซิตี้บางก็มีวาซิตี้หนาก็มีนะคะลูกค้าจะอ่ะหลากหลายหลากสไตล์ค่ะ F ได้ F เลยค่ะคุณพี่จ๋าชอบกระสอบนี้อย่ารอช้าค่ะกับรายการแจ็คเก็ตเด็กรวมถามหาเนื้อผ้าอะไรมีมาหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตรื้อนะแต่กล้องเห็นอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตรื้อนะอุ้ยผูมาดูค่ะผูมาเดี๋ยวขออนุญาตรื้อให้ให้น้องพนักงานเขาแบบใส่ไม้แขวนดูค่ะ หยิบมาคุณพี่ดูค่ะใหม่ไม่รู้ว่าจะหยิบตัวไหนน้องเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนให้คุณพี่ดูนะดูค่ะ ใหม่สะอาดดูค่ะหยิบขึ้นมาโอนาวีป๊าดดูค่ะตัวนี้เป็นแบรนด์ของโอนาวีคุณพี่ขาสีแดงแรงฤทธิ์มาเลยไซส์ประมาณสิบสองขีดสิบแปดเท่าไหร่คะมิน หกสิบไหมสิบสอง สิบแปด เอ็ม
สิบสองแปดประมาณไซส์ร้อยร้อยสิบ
อ๋อประมาณไซส์ร้อยร้อยสิบค่ะคุณพี่ค่ะต้องถามคนมีลูกนะอุ้ยสีแดงแรงฤทธิ์มาเลยค่ะดูค่ะน่ารักมากไม่รู้ว่าจะหยิบตัวไหนขึ้นมาดูค่ะซูมหยิบนะคุณพี่ถ้าอยากดูดูงานจริงๆค่ะสามารถเข้ามาดูที่หน้างานได้บริษัทบัคของเราเปิดทุกวันค่ะคุณพี่ค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะสามารถเข้ามาดูได้สะดวกตอนพักเที่ยงได้เลยค่ะบริษัทบัคของเรายินดีคุณลูกค้าทุกท่านนะจะเป็นเก่าก็ได้จะเป็นใหม่ก็ดีเข้ามาดูแนวทางก่อนก็ได้ค่ะยิ่งเป็นกระสอบนี้ค่ะหรือได้ทุกตัวเข้ามาที่หน้างานค่ะคุณพี่จ๋ามาดูก่อนได้ตัวนี้เป็นของดิสนีย์มิกกี้เมาส์นะคะ อาวาซิตี้แบบบางๆค่ะคุณพี่ขาเด็กโตนิดนึง ไปต่อค่ะที่วาซิตี้ค่ะคุณพี่จ๋าเท่ๆแบบนี้ผ้าใหม่สะอาดเงามากดูค่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อต้นทุนสิบแปดบาทกระสอบใหญ่จริงใหญ่จังกับราคาสุดคุ้มสุดประหยัดค่ะคุณพี่จ๋า หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะเป็นงานญี่ปุ่นแท้ๆนะตัวนี้นำจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยคุณพี่ขาอันนี้เป็นคล้ายๆกับขนฟุ้งฟิงนะคะคุณพี่ขาประมาณนี้ตัวนี้จะนำเข้าจากงานญี่ปุ่นโดยตรงเลยสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจไซส์เก้าสิบค่ะน่ารักมากเป็นกั๊กค่ะ ตัวนี้กั๊กน่ารักน่ารักนะคะคุณพี่ขาอันนี้ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะเด็กผู้ชายค่ะคุณพี่ขาตัวนี้เป็นเด็กผู้หญิงบ้างนะคะนี่ค่ะน่ารักน่ารักด้านหลังของเขาสกรีนบ้างไม่สกรีนบ้างหลักๆแบรนด์เด็กค่ะคุณพี่จ๋าก็จะมิงแต่แก๊ปบ้างดิสนีย์บ้างอาดิดาสค่ะตัวนี้เท่มากเด็กผู้ชาย ตัวนี้เป็น Adidas ด้านในค่ะคุณพี่จ๋าเขาจะเป็นซับในผ้าร่มนะคะด้านหลังของเขาค่ะสกรีน Adidas ค่ะแบรนด์แท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีนะคุณพี่จ๋าขึ้นอยู่กับคุณพี่ดูเป็นด้วยรีวายรีวายซื้อมาแต่ใสตัวนี้คุณพี่ขาเป็นแบรนด์ของงานรีวายด้านหน้าของเขาคุณพี่ขาสัญลักษณ์เล็กๆนะก็เป็นรีวายค่ะคุณพี่ขาเข้มมากโอ้ตรงแขนค่ะรีวายค่ะแท้ไม่แท้คุณพี่ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพูม่าพูม่าพูม่าพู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 ม่าคุณพี่ขาตัวนี้เป็นแบรนด์ของพูม่าเป็นผ้าร่มบางๆนิดหนึ่งนะคะอุ้ยทำไมตัวนี้สวยจัง ไม่แน่ใจเป็นแบรนด์ของอะไรค่ะแต่ว่าสีดำเรียบๆสวยตัวนี้น่าจะถอดหมวกได้นะคุณพี่คะตัวนี้ถอดหมวกได้เขามีซิปด้านข้างสามารถรูดซิปแล้วถอดหมวกเก็บได้นะคะฟุ้งฟิ้งเหมือนกันสวยเหมือนกันสุดคุ้มเหมือนกันค่ะเกรด A เหมือนกันค่ะความใหม่เหมือนกันค่ะความสะอาดเหมือนกันค่ะคุณพี่คะ F ได้ F เลย Baby Doll โอ้เต็มตัวมาเลยจ้า คุณพี่ขาเต็มตัวมาเลยค่ะไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นแบรนด์ของอะไรค่ะคุณพี่ขาแต่ว่าเป็นเนื้อยีนแบบเดนิมแบบบางๆนะคะคุณพี่ขาอันนี้ค่ะน่ารักน่ารักค่ะอันนี้ก็ถอดหมวกได้ อันนี้เราก็ทันไหมจ๊ะอ่าพนักงานของเราตอนนี้รีบเร่งให้คุณลูกค้าดูเยอะๆไลฟ์นี้ขอสิบแปดนาทีค่ะคุณพี่ขาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยให้กำลังใจได้ด้วยแล้วคุณพี่อยากให้ไลฟ์ประมาณไหนก็แจ้งเข้ามาได้ค่ะคุณพี่ค่ะ Baby Doll อีกสักหนึ่งตัวลดเด้อตัวนี้คุณพี่ค่ะไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะขออนุญาต test ซิปให้ดูนิดนึง หนึ่งร้อยสี่สิบซิปบางตัวคือแทบจะไม่เสียหายนะคุณพี่คะแต่ก็อยู่ในเกณฑ์บริษัท BUC ของเราตัวนี้เป็น Baby Doll ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะโลดด้านในอะสวยมากใหม่มากดูค่ะความใหม่ความเงาของเขาแล้วเป็นแบรนด์ของ Baby Doll ค่ะคุณพี่ขาสีขาวนะคะเป็นรูปดาวสีทองนะคะอะฟงเฟงฟงเฟงค่ะฟงเฟงน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มานะคะชอบตรงที่หลากหลาย กระสอบนี้คุณพี่ท่านไหนที่อยากได้ความหลากหลายแนะนำเป็นกระสอบนี้แล้วเป็นแบรนด์ของงานญี่ปุ่นโดยตรงนะคุณพี่คะแล้วก็ค้าไซส์มาด้วยถามหาเล็กมีมาถามหาใหญ่มีมาถามหาเด็กหญิงมีมาเด็กชายมีมาเชื่อได้เลยคุณพี่คะต่อยอดได้ยิ่งต้นทุนต่อชิ้นนะคือคุ้มมากสิบแปดบาทฟังไม่ผิด ลดคือโอ้โหต้นทุนต่อชิ้นคือลดเยอะมากแล้วคุ้มมากด้วยค่ะน่ารักน่ารักแบบนี้คือแทบจะไม่ได้ทำอะไรเรา packing มาน้ำหนักร้อยกิโลสะบัดสะบัดคุณพี่ขาขึ้นไม้แขวนแทบจะขายได้เลยนะแต่แนะนำให้เอาไปซักเอาไปรีดนะเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนอะขอเป็นลายจุดมาบ้างค่ะคุณพี่ขาลายจุดหวานๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะแล้วก็หมวกของเขาเป็นฟุ้งฟิ้งค่ะเป็นฟุ้งฟิ้งน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้โอ้ขอเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงบ้างคุณพี่กี่สีเนี่ย ให้ทายกี่สีใครทายถูกรวดเร็วทันใจนะคุณพี่ค่ะดูค่ะสีน่ารักน่ารักเหมาะสำหรับคนที่อยากแบบได้สีเยอะๆนะซิปสีหนึ่งหมวกสีหนึ่งด้านในยังมีสีเหลืองตัดนะคุณพี่ขาสวยๆแบบนี้ก็มีนะเอาง่ายๆชอบกระสอบนี้ถูกใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยค่ะได้ตามรีวิวนี้เลยค่ะคุณพี่ขาเชื่อได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับรหัสนี้นะคะคุณพี่ขาเป็นงานญี่ปุ่นล็อตวาซาบิของเราหรือ ดับเบิลยู เอ นะคะแจ็คเก็ตเด็กรวมนะคะคุณพี่ขาคุ้มมากนะคะอาไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะอันนี้น่าจะเป็นผู้ชายนิดนึงค่ะคุณคุณลูกค้าจ๋าแล้วก็ไปต่อที่สีเหลืองค่ะตัวนี้เหมือนขนเป็ดเลยน่าจะเป็น จี ยู อ่าไม่ได้ดูแบรนด์ด้านข้างให้เลยนะอุ้ยตัวนี้เป็นแบรนด์ Uniqlo ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ Uniqlo ไซส์ประมาณไซส์เก้าสิบนะไซส์เก้าสิบขออนุญาต test ซิปให้ดูอีกสักหนึ่งตัว คุณลูกค้าจ๋าดูค่ะ อันนี้เป็นเป็ดนะคุณพี่ขาต้นทุนสิบแปดบาทได้ Uniqlo ขนเป็ดดูค่ะคุณลูกค้าจ๋าสวยเลยอ่ะอุ๊ยอยากได้อยากได้อ่ะอยากได้ซื้อไปให้ลูกมิ้นสองกระสอบค่ะมิ้นค่ะอ่ะเด็กโตนิดนึงค่ะเด็กโตนิดนึงค่ะคุณผู้ชายแมนแมนน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้ค่ะสายลุ้นคุณพี่เอาไปลุ้นเองก็ได้นะไม่ไม่ชอบกระสอบนี้เอากระสอบใหม่ไปลุ้นเองก็ได้ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเป็นแบรนด์ของ Uniqlo ขนเป็ดนะคุณพี่ขาเบาบางแล้วก็เป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังบ้านเราที่รู้จักด้วยนะคะ Converse จ้า Converse เด้อตัวนี้ค่ะไซส์ประมาณหนึ่งร้อยค่ะเท่มากเป็นแขนสั้นค่ะตัวนี้เป็น Converse ค่ะคุณพี่จ๋าด้านหลังของเขาก็เป็น Converse ขอ test ซิปหน่อยด้านหลังเป็นคนรูด ด้านหน้าอารูดขึ้นด้านล่างด้านหน้าเป็นรูคนรูดเร็วตัวนี้เป็นของ Converse นะเท่มากคุณพี่ขาแขนสั้นนะคะอ่ะอันนี้เราก็กี่นาทีแล้วจ้าตากล้องค่ะอันนี้สีเหลืองเป็นผ้าร่มมาบ้าง อ่าอ่าสิบเจ็ดนาทีอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายคุณพี่ท่านไหนที่สนใจต้องรีบ ซี เอฟ แล้วจ้าคุณพี่ขาเป็นแบรนด์ของพูม่าค่ะ พูม่าก็เท่นะสวยเลยอ่ะเนี่ยค่ะลูกค้าจ๋าเท่ๆนะคะสีเยอะๆประมาณนี้ก็มีนะคะจะเป็นอาจจะมีแขนสั้นติดมาบ้างเล็กๆน้อยๆฟุ้งฟิ้งค่ะฟุ้งฟิ้งค่ะขนนุ่มๆด้านในก็มีค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะตัวนี้ค่ะสวยเลยสีชมพูแบบนี้น่ารักน่ารักนะคะเป็นรวมอ่าไม่ได้การันตีนะว่าในหนึ่งกระสอบแจ็คเก็ตยีนกี่ตัวผ้าบางกี่ตัวผ้าหนากี่ตัวแต่เราเชื่อได้เลยว่ากระสอบนี้ร้อยกิโลคุ้มมาก หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่ค่ะสนใจก็ เอฟ ได้เลยนะคะ สวยมากค่ะคุณพี่ค่ะตัวนี้จะไม่มีคอจะเป็นคอวีนะคะขออนุญาตลือด้านล่างให้คุณลูกค้าดูอีกสักรอบ ดูค่ะคุณพี่ดูค่ะ บางตัวน้องเขาใส่แบบอ่าใส่ไม่ทันหรือว่าเรารีวิวไม่ทันอันนี้ขออภัยลูกค้าดูค่ะคุณพี่เป็นผ้าร่มสีสวยดูค่ะด้านล่างนะไม่รู้ว่าจะหยิบตัวไหนให้ให้คุณลูกค้าดูดูค่ะดูสี ดูคุณพี่ร้อยกิโลนะได้ทั้งหมดนี้เลยหยิบไปสลับชิ้นไม่มีแน่นอนคุณพี่ขาไม่มีแน่นอนนะคะดูแก๊ปค่ะตัวนี้เป็นกั๊กค่ะแล้วก็เป็นแบรนด์ของแจ๊บค่ะคุณพี่ขาดูสีของเขาโอ้โหหล่อมากซิปก็ตีตามานะเป็นแบรนด์ของแจ๊บค่ะเป็นกั๊กน่ารักน่ารักสีสดๆประมาณนี้นะคะอ่ะอันนี้เราก็ประมาณการค่ะคุณลูกค้าจะเรื่องรายละเอียดยังไงนะเดี๋ยวส่วนที่เหลือให้คุณพี่ลองไปลุ้นกันอีกรอบสำหรับคุณลูกค้าท่านไหน ที่แบบว่าอยากเข้ามาดูหน้างานจริงก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ อะขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับรายการนี้ค่ะเป็นรายการแจ็คเก็ตเด็กรวมในหนึ่งกระสอบคุณลูกค้าจ๋ามีทุกเนื้อผ้านะคะมีตั้งแต่เนื้อยีนผ้าล่มบุบนวมขนเป็ดนะคะเอาง่ายๆคุณลูกค้าจ๋ามีทุกอย่างนะคะราคา หกพันห้าร้อย บาทนะเป็นงานญี่ปุ่น WA ล็อตวาซาบินะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคจำนวนชิ้นค่ะคุณลูกค้าจ๋า สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการ สิบแปด บาทคุณภาพเกรด A ค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจค่ะสามารถติดต่อหรือติดตามได้หลากหลายช่องทางค่ะมีตั้งแต่ช่องทาง ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ค่ะคุณลูกค้าจ๋าโทรสอบถามนะคะหรือว่าจะเข้ามาดูที่หน้างานก็ได้บริษัทบัคของเราเปิดทุกวันค่ะคุณพี่จ๋าตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะพักเที่ยงได้เลยค่ะยินดีบริการคุณลูกค้าทุกท่านนะไฟสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และก็ TikTok ค่ะคุณพี่ขาหมดยังคะขออีกสักหนึ่งตัวอ่าหมดนะคะเอามาให้หมดเลยค่ะอ่า แล้วก็ส่วนที่เหลือให้คุณลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบร้อยกิโลบอกได้เลยคือจึ้งมากสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ